แล้วก็
พาพี่มาดู
นี่ไง
เอามีแค่
เป็ด
กระดูก
นี้เหรอยา
เออท
มีแต่กระดูกเลย
เออมีแต่กระดูกเลยใช่ไหม
เอายาเรามาผิดทางเลย
ทรมานไหมลูกอุ้ยต้องทรมาน
อ๋ออ๋อเรามาผิดทางนี่
เออ ต้องกลับไปทางนู้นลูกไป
ไปกลับทางนู้นเลย
เห็นไหมเป็ดทรมานเห็นไหม
ดู
เป็นอะไร อันนี้เขาเป็นอะไรลูกโห
แล้วดูเขากันลิ้น
ลองโดนกัดลิ้นนะชอบชอบโกหกใช่ไหม
นี่ไง ชอบโกหก
ใช่แล้วตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้อะชอบทำลายคนอื่นเนี่ย
ไปกลับทางเดิมยายจะได้ร่มๆไป
เห็นไหม
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ทำอะไรชอบ
ชอบดูเนี่ย ดูการ์ตูนนาน
ชอบดูการ์ตูนนาน
ก็ทิมพักลูกตาเลย
ไม่เอา
มาเดินมาแล้ว
พักลูกตา
ดูถ้าดูเวลาบอกว่าให้หยุดไม่หยุดเลยดูพักลูกตาลิ้น
พอ นี่ด้วยลิ้นยาว
ลิ้นยาวเนี่ยชอบโกหก
อันนี้ลิ้นยาวชอบโกหก ชอบด่าพ่อแม่
แล้วตาก็ถลกออกมาเลยตัวนั้น
ตาถลนออกมาเลย
ใช่นี่แหละ ดูการ์ตูนเยอะ มาเร็ว
ถลกออกมาเลยอันนี้ไม่ถลกออกมา
ตาถลนออกมาเลยอืม
อู้
เฮ้ย
ทรมานแล้วเนี่ย
ประมาณ
ทรมานไหมลูก
กล่องข้าวไม่ยอมกินตากตากเลยเท่ารูเข็มปะ
เนี่ยถ้าคนไม่ดี เนี่ย
นะไม่กินข้าว
เป็นอะไรไม่กินข้าว
ตรงนั้นก็แต่ตานี่
อืม
ตรงนี้เขาก็มาชี้มือเลย
เออตีมือเลยเนี่ยจำไว้นะ
แล้วเขาก็มาชี้เลย
ชี้เลยนะเนี่ย
โอ้
จะเอาไปลงนรกเลย
ดู
อันนี้เป็นอะไรคนนี้
ฮะ
อันนี้เป็นอะไรโอ้ยน่ากลัวเนาะ
ดูดู
นี่อะไรงูเป็ดตัวยาวตัวสูงเห็นไหม
ขายาวเลย
อุ้ย อืม
ชื่อน้อย
ไป
ไม่อยากเล่น
ไม่เอา
ไม่มีตัวกระต่ายด้วยอ่ะ
อืม
อุ้ยพญานาค
เงินพญานาคไป
อุ้ย
งูมีงูด้วย มีกบด้วย
เออใจกล้า
ใช่ไหมเอออันนี้เต่านี่เต่าเป็ดเต่าเนี่ย เป็ดเต่าทำผิดอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แก่งแย่งตำแหน่งผู้อื่น แย่งของผู้อื่นเฮ
คนที่ขโม้ยจับสัตว์น้ำไม่ต้องแย่ไม่ต้องแย่ไม่ต้องแย่อ่านี่ยกนี่คนที่เสพยาเสพ
ย ไหนเสพยาเสพติดใช่ไหม
นี่ทำลายสัตว์ป่า
อันนี้ฆ่าสัตว์ป่า
นี่ทำลายข้าวของของผู้อื่นเห็นไหม
อุ้ย อันนี้ทำลายข้าวของของคนอื่นจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นตัวนี้ลูก
ดู
เออ
ป้ายหนึ่งเป็นอะไร
อันนี้ตกกระทะทองแดงเลย
ดูปกติ
บาปอะไรวะมันก็มีหมดเลย ทองแดงเลยปลาร้อนๆ
โอ้เขายกขึ้นเลย
อืม
ไปเราไปดูเต่าต่อทีนี้มาแล้ว